เราก็จะมาไลฟ์กันตามเคย คือ อยากด่านะครับ เรื่องประกันสังคมอะ ไอ้ ไอ้รัฐมนตรี อย่าเอามาโจมตีกันหรือว่าอะไรนั่นแหละ คือขอบอกเลยนะครับว่าเนี่ย คนทำงานน่ะ คนทำงานเขาจ่าย ประกันสังคมเดือนหนึ่งอะ เจ็ดแปดร้อยนะ สมัยแต่ก่อนนะครับ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วแหละ อืม ยี่สิบ ปีแล้วแหละ ตอนนั้นน่ะ ปวดฟันมากเลย ปวดฟันไปหาหมอฟันที่ไหนก็ไม่ได้ ไปหาหมอฟันตามโรงพยาบาลอะไรก็ไม่ได้ คือสมัยแต่ก่อนน่ะ เราไม่รักษาฟันอะไรเราใช่ไหมครับ ก็ต้องไป ไปถอนฟันอ่ะ เงินเดือนสมัยก่อนอ่ะ แค่ เจ็ดพัน นะเว้ย เออ แค่ เจ็ดพัน แค่ เจ็ดพัน อ่ะ แล้วต้องไปเสียค่าถอนฟันอ่ะ ค่าถอนฟันอ่ะ ฟันกรามเนี่ย ทุกวันนี้กูยังฟันหลออยู่เลยเนี่ย ค่าฟันกรามเนี่ย เป็นร้อยอ่ะ เกือบพันอ่ะ ค่าให้หมอดึงอ่ะ หมอเนี่ยต้องเอาเท้าอ่ะ ยันพื้นอ่ะ เพื่อดึงฟันกรามออก นะ เพื่อดึงฟันกรามออก แล้วไปเบิกอ่ะ เวลาไปเบิกเนี่ย โอ้โห เรื่องมาก ใหญ่โตมโหฬารเลย กว่าจะเบิกได้ เจ็ดร้อย สมัยนั้นนะ จำได้มั้ง เจ็ดร้อย นอนปวดฟันอยู่เป็นเดือนน่ะ ทุกวันนี้ยังฟันหลออยู่เลยเนี่ย นะ ยังฟันหลออยู่เลย ไอ้ ไอ้ ไอ้เรื่องเบิกค่าทำฟันทำอะไรเนี่ย คนเขาจ่ายเงินเขาอยากได้สวัสดิการเว้ย เขาจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมอ่ะ เขาอยากได้สวัสดิการดีๆ ไม่ใช่จ่ายให้ไอ้ ไอ้รัฐมนตรี เอาเงิน ไม่ใช่จ่ายเงินเพื่อให้ ไอ้รัฐมนตรีกระทรวง เจ้ากระทรวงอ่ะ นั่ง first class นะเว้ย นะ เออ ไม่ได้จ่ายเงินให้เจ้ากระทรวงนั่ง first class เอา เอาเพื่อนกูมาทำอะไรมันเนี่ย ปิดยังเนี่ย เออ เออ โอ้ไอ้ไอ้คนที่เป็นเจ้ากระทรวงน่ะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านมั้ง เปิดบัญชีโชว์ทรัพย์สินดูให้หน่อย โชว์ทรัพย์สินน่ะ เอาไปโชว์ทรัพย์สินน่ะรวยเป็น เป็นร้อยล้านพันล้าน แต่พอนั่ง เครื่องบินน่ะ เอาเงินชนชั้นแรงงาน โถไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ บักบะคือเออ หน้าด้าน คนทำงานเขาอะ เงินเดือนน่ะ หมื่นห้าหมื่นหกเนี่ย จ่ายเดือนละเจ็ดแปดร้อย มึง ด่ามากเดี๋ยวมัน มันจะฟ้องเอา อ้าวแต่พูดจริงๆเนี่ยสมัย สมัยไอ้ ทำงานเมืองไทยเนี่ย จ่ายประกันสังคม ปวดฟันมาก ด้วยความที่ปวดฟันมากไป ไปรอไอ้ คิวลง โรงพยาบาลไม่ไหว ต้องไปถอนไอ้คลินิกอะ แถววังหินอะไปดูได้เลยทุกวันนี้หมอรวยไปแล้วมั้ง เออ แยกวังหินแถวตลาดอะไรวะลืมแล้วเนี่ย เออคอนโดวังหินน่ะหน้าคอนโดวังหินน่ะ ไปถอนฟันน่ะ ทุกวันนี้ยังฟันหลอเลย เนี่ยพอมาอยู่อังกฤษเนี่ย หกเดือนขูดหินปูนทีหกเดือนขูดหินปูนที แล้วประเทศไทยไอ้มึงมึง ไอ้ประกันสังคมมึงให้คน ที่เขาจ่ายเงินประกันสังคมแค่ ปีละเก้าร้อยไปขูดหินปูนอ่ะ ใช่ไหม ไอ้ แล้วไอ้ไอ้ไอ้เหมือนไอ้ ปลัดหรือบอร์ดอะไรสักคนน่ะ ใส่เสื้อเหลืองๆน่ะ ที่มันหัวดำนั่งข้างหน้าหัวมัน หัวงอกหัวงอกข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเป็นเหมือน ผมสีดำน่ะ ถามหน่อยมึงเอา เอาเงินตัวเองจ่ายค่าไอ้ปลูกผมหัวล้านมึงหรือเปล่า เนี่ย เรื่องประกันสังคมขึ้นขึ้นนะครับ โมโหมาก โอ้ยลมแรง จะไล่ด่ามัน ทุกคืนหลังเลิกงานเลย ไอ้ไอ้พวก เอาเงินชนชั้นแรงงานไปนั่ง first class เนี่ย เจ้ากระทรวงเจ้ากระทรวงน่ะมันเงินเดือนมัน เป็นแสน เออ ไม่รู้มันได้เงิน ไอ้ ส่วนต่างอะไรอีกเยอะ จะพาไปดูแมวแล้ว พามาดูแมวแล้ว เราจะไม่ด่าแล้วนะครับ เรื่องประกันสังคม อ่าโซยูซูชิไปไหน โซยูซูชิไปไหน อ้าวไม่รู้เหรอแต่ปากกระมุกกระมิบเนี่ยซูชิไปไหนซูชิอะไม่รู้ซูชิไปไหน Where ซูชิโซอยู่ครับแมวที่บ้าน อืมอืมพูดเรื่องประกันสังคมเราจะพูดแค่ข้างนอกนะครับพอเข้าในบ้านก็จะมาคุยกับแมวเมียวเมียวเมียวโซยุ